สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับ ที่ลูกค้านำ Pajero สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นมีกล้องรอบคันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนนะครับ ว่ากล้องรอบคันสามารถใช้ได้ปกติไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาใส่เกียร์ R กันนะครับปึ๊บนะครับ กดเบรกให้สุดนะครับ ตัวของกล้องรอบคันนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่ามี Bird Eye View ข้างนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยด้านนี้นะครับ โอเคครับ เราใส่กลับนะครับ เป็นเกียร์ P นะครับ ก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับมีแผนที่นะครับใช้ของ GoogleMap นั่นเองนะครับ ค่อนข้างเสถียรที่สุดแล้วครับ ไม่ว่าช็อปจะอัปเดต หรือมีการมีร้านใหม่อัปเดตนะครับ หรือมีสถานที่เที่ยวใหม่ๆนะครับ ตัวนี้จะหาได้เร็วกว่าพวก GoogleMap เอ้ยกว่า จี พี เอส ปกติมากๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้คำสั่งเสียงกันนะครับ นำทางไปพิษณุโลก นี่ครับ สามารถ ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับสำหรับผู้ใหญ่คนไหนที่ใช้พิมพ์ไม่เก่งนะครับ หรือพิมพ์ไม่ถนัดนะครับ เวลาเราขับรถนะครับ เราไปคนเดียวอาจจะต้องใช้คำสั่งเสียงในการช่วยนะครับ โอเคครับ มันก็จะบอกระยะเวลานะครับ แล้วก็บอกระยะทางให้นะครับ แล้วก็บอกเวลาที่ถึงนะครับ ก็สะดวกสบายมากๆนะครับ ส่วนบลูทูธมีไว้ทำอะไรนะครับบลูทูธมีไว้เปิดเพลงนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อนะครับ ไมค์นะครับ มีการเอาไว้ช่วยพูดอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ โอเคครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้สำหรับบลูทูธนะครับ แล้วก็มีตัวของ ดี เอส พี นะครับ ตัวนี้ เอาไว้ปรับนะครับทำให้เสียงของเครื่องเสียงภายในรถนะครับ ดีขึ้นนะครับมากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ว่าจะเพิ่มเบสนะครับ หรือตั้งเวทีเสียงนะครับ ก็จะดีขึ้นมากๆนะครับ ถ้าคนปรับเป็นก็ยิ่งจะทำให้เสียงของรถนะครับ จากลำโพงเดิมๆนะครับ เป็นลำโพงที่มีเสียงที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ เลื่อนมาต่อมานะครับ ลูกค้านะครับ request ว่าอยากดูทีวีออนไลน์นะครับ เราก็เลยโหลดมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลุกทีวีนะครับ เดี๋ยวเรารอกันแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เปิดแอปครั้งแรกนะครับ โอเค ก็ต้องกดข้ามหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีโฆษณาเล็กน้อยนะครับ แล้วมันจะมีคำว่าสดนะครับ เดี๋ยวผมขอกดดูช่องเจ็ดนะครับ แล้วกดสดนะครับ นะครับ เอ่อ ตัวทีวีตัวนี้นะครับ ความเร็วขึ้นอยู่กับ เอ้ย ความชัดขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ผมปิดเสียงนิดนึงนะครับ นะครับ ดูได้สบายๆนะครับ ถ้าเรามีเน็ตนะครับ สามารถดูทีวีออนไลน์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง สามเจ็ดเก้า หรือเนชั่นหรือ ที่ช่องทีวีต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่ามีช่องอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องวันนะครับ หรือแม้กระทั่งโมโนไทยรัฐอะไรเงี้ยครับ เราดูได้หมดนะครับ ก็สะดวกสบายขึ้นมากๆนะครับ ต่อมานะครับ แอปที่ทุกคนต้องใช้นะครับ ก็คือ เอ่อ YouTube นั่นเองนะครับ หลักๆแล้ว YouTube เนี่ยก็เหมือนในโทรศัพท์นั่นแหละครับ แต่สิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือสั่งเสียงได้นั่นเองนะครับ โอเค ชิงร้อยชิงล้านนะครับ แบบเนี้ยมันก็ดีนะ เวลาเราขับรถคนเดียวนะครับ กดปุ่มเดียวแล้วก็พูดนะครับ บางทีรายการที่เราอยากดูนะครับ ก็ค่อนข้างยาวเนาะ เราก็เลยกด แล้วก็พูดได้เลยนะครับ ก็จะง่ายขึ้นมากๆนะครับ โอเคครับ ลูกค้ามักถามว่าตัวนี้ใช้ได้ปกติไหมครับ เพิ่มเสียงนะ ลดเสียงนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ มันเป็นของเอ่อ ของตัวจอตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับ โอเค แล้วก็รับ รับสายนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกนิดนึงว่ายังไงนะครับ ตัวของ Play Store นะครับ สามารถเล่นได้ปกติ หรือเราดาวน์โหลดอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ว่าเราไม่ควรโหลดเกมนะครับ ควรโหลด สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น อย่างเช่นการดูทีวีออนไลน์ Joox GoogleMap หรืออะไรนะครับ เครื่องจะได้ไม่ช้าลงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สเปคเท่าไหร่เราลองมาดูกันนะครับแปด core แรม แรมสี่ รอมหกสิบสี่นะครับ ตอนนี้ถือว่าเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็มีความเสถียรค่อนข้างมากนะครับ จะสังเกตได้ว่ากดแล้วลื่นมือมากๆนะครับ แล้วก็ปุ่มข้างๆนะครับ มีคำว่า เอ่อ power นะครับ กดนะครับหนึ่งทีนะครับ มันจะเป็นปิดเสียงนะครับ กดอีกหนึ่งทีนะครับ จะเป็นเปิดเสียงนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ คือปุ่ม home นั่นแหละครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ กดกลับหรือ back นั่นเองนะครับ ถ้าใครใช้ Samsung จะคุ้นเคยกับปุ่มนี้มากๆนะครับ แล้วก็บวกลบก็ใช้ได้ปกตินะครับ โอเคเนี่ยครับ control พวงมาลัยตรงนี้ใช้ได้มันก็สะดวกสบายนะครับ ใช้ระบบ interface นะครับ ตัวนี้ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอหน้ากากทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอใหม่ด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนียนมากๆนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ผมแนะนำจริง ๆ นะครับ ว่าให้ติดตัวนี้ ถ้าใครมีงบประมาณนะครับ ติดแรมสี่ไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น Google เอ่อ YouTube สีดำนั่นเองนะครับ เราก็โหลดไว้ให้ลูกค้านะครับ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลอง ไปดูกันนะครับว่า จอเดิมหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จอเดิมนะครับ อาจจะ ไซส์ประมาณกัน แต่ว่ามัน มีมีเรื่องที่ว่าเขาไม่สามารถใช้ของตัวของอินเทอร์เน็ตได้นั่นเอง หรือ Joox หรือ GoogleMap ได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ มันหน้าตาเหมือนจอเดิมมากๆครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ จอเดิมของลูกค้านะครับ นะครับ อาจจะแกะยากนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเก็บให้ลูกค้าดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าหน้าของหน้ารถของ Pajero คันนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น สองพันยี่สิบ จริง ๆ นะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ